ที่ร้านทองเอกจิวเวลรี่ถนนบอนด์สตรีทเมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี พบประชาชนแห่ซื้อทองปลอมเหมือนจริงกันอย่างคึกคัก หลังราคาทองแท้พุ่งเกือบแตะ หกหมื่น บาท ที่ร้านมีสินค้าหลากหลายทั้งสร้อยคอแหวนสร้อยข้อมือกว่าร้อยแบบ ราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันบาท จุดเด่นคือใส่แล้วไม่ลอกไม่ดำ สามารถนำมาเปลี่ยนลวดลายได้ทำให้ขายดีต่อเนื่องทั้งวัน ลูกค้าหลายคนบอกว่าทองจริงแพงเกินเอื้อม อีกทั้งยังเสี่ยงอันตรายหากใส่ออกนอกบ้าน จึงเลือกทองปลอมที่เหมือนจริงแทบแยกไม่ออก ใช้ใส่แทนหรือเป็นของฝากก็ได้รับความนิยม ด้านเจ้าของร้านเปิดเผยว่าหลังราคาทองพุ่งสูง ได้เพิ่มพนักงานและสั่งทำลวดลายใหม่ๆ มารองรับความต้องการ โดยเฉพาะช่วงสิ้นปีที่ยอดจองสินค้าพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมย้ำว่าแม้ไม่ใช่ทองแท้ แต่รับประกันคุณภาพและความสวยงามเหมือนจริงทุกเส้น
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า